สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับผม วันนี้จะมาจับ จิ้งหรีดไปทอดนะครับผม จิ้งหรีด ธรรมชาติ กินแต่หญ้านะครับผม วันนี้ เยอะครับ อยู่ใน กระดาษนี้นะครับ เอามาเลี้ยง ได้ตัวเมียมาเลี้ยงตัวเดียว ตัวผู้ก็ไม่ได้ พอดีมันผสมพันธุ์มาแล้วก็เลยวางไข่ ก็เลย ออกมาเยอะแบบนี้นะครับ ผมเอา เอาไข่เขาแล้วนะครับ นี่ ขันไข่นะครับ เดี๋ยวตัวแม่ออกไปกิน แล้วก็ให้มัน ฟักออกมาเป็นตัวเลี้ยงต่อไปนะครับ เลี้ยงไว้ให้ มดแดงกิน อยู่ข้างล่างนะครับ อยู่ชั้นล่าง อยู่ชั้นนี้นะครับ โอ้โห ขยายได้เยอะเลย นี่กระโดดออกไปแล้ว นี่นะครับผมไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องซื้อตาม ฟาร์มมาเลี้ยงเลยครับจับมาธรรมชาติก็มาเลี้ยงได้ครับ กระโดดออกไปแล้ว เป็นทองแดงเหมือนกันกับ ที่ ฟาร์มเขาเลี้ยงเลยนะครับ จับทองดำมาเลี้ยงแต่เป็นทองแดง ทองดำก็มีทองแดงก็มีนะครับนี่ทองดำ ทองแดงก็มี มันก็ออกมาเป็นทุกสีนะครับเอาทองแดงมาก็เป็น ทองดำได้ทองดำมาก็เป็นทองแดงได้มัน หลากหลาย สีออกมาเหมือนไก่นี่นะครับ เลี้ยงไว้กินเลี้ยงไว้ให้มดแดง ได้ทั้งนั้นนะครับ ไข่เขา ไม่รู้ออกหรือยัง เอาไว้ตั้งนานแล้ว เอาแต่หญ้าให้กิน ไม่ใช้หัวอาหารนะครับ ไม่ใช้หัวอาหารเลยนะครับกินแต่หญ้าหวาน มีทุกรุ่นครับรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ รุ่นเล็กรุ่นใหญ่มีทุกรุ่นเลยครับ ดูขี้ ขี้จิ้งหรีดขึ้นมาเยอะแล้ว นี่นะครับ ตัวสวยอยู่นะครับไม่ให้หัวอาหารก็ตัวสวยอยู่ ตัวเล็กๆก็มี เพราะว่าเอาไข่เขาไว้นานแล้วคงจะ ฟักออกมาเป็นตัวแล้วบ้าง นี่นะครับ นี่นะครับไม่ต้องซื้อหัวอาหารเลยก็ได้กินครับ เอาแต่หญ้าหวานให้ ตัวใหญ่อยู่นะครับ ตัวนี่ตัวที่มีปีกนี่ออกปีกนี่ตัวใหญ่อยู่นะครับ เหมือนกับ ที่เขาอยู่ตามธรรมชาติเลยนะครับ ตัวใหญ่อยู่ กินแค่หญ้า เลียนแบบธรรมชาตินะครับผม ดูจับตัวเมียมาดู นี่ตัว ตัวเมียนี่ตัวเมียก็ตัวใหญ่อยู่นะครับ ไข่เขาแห้งหรือไม่รู้ก็จะไข่หรือเปล่าดินดินแห้งแล้วไม่รู้เขาจะไข่ หรือเปล่า อ๋อนี่ เพิ่งจะออกตัวเล็กๆก็มีนี่ ต้องเก็บตัวใหญ่ออกไม่งั้นมันจะแออัด ที่เลี้ยงยังไม่มี อืม เอาไปดักปลาช่อนดักเบ็ดก็ ปลาก็กินดีนะครับ จิ้งหรีด เมื่อจะเอาไปทอดกิน ครับตอนนี้ก็ จับได้แล้วนะครับผมจับได้ประมาณนี้นะครับผม พอได้ทอดอยู่นะครับ มีทั้งสีทองทั้งสีดำนะครับผม ทั้งมีปีกและไม่มีปีกก็ รวมๆกันนะครับ นี่ครับที่เลี้ยงของผม เลี้ยงแบบไม่มีต้นทุนนะครับผม เอาแค่หญ้าหวานให้ บ่อวงก็บ่อวงเก่า ประมงเก่านะครับ แค่หญ้าหวานให้น้ำก็ไม่ต้องให้นะครับ แบบนี้จะ ไม่มีต้นทุน ถ้าเราเอาไปขายก็จะได้กำไรนะครับผม วิธีเลี้ยงจิ้งหรีด แบบใหม่ๆของผมนะครับ ผมเคยเลี้ยง แต่ซื้อหัวอาหารซื้อลำ มาผสมกัน และทุกวันนี้ก็ยิ่งมีหัวอาหารจิ้งหรีดโดยเฉพาะ คนที่เลี้ยงก็ ไม่ค่อยได้กำไรนะครับจิ้งหรีดนี่กินเยอะเหมือนกันกับตั๊กแตนเลยนะครับ ต้นทุนสูงนะครับ ค่าอาหารสูง ถ้าหันมาเลี้ยงเอาแต่หญ้าหวานให้นะครับผม จะได้กำไร ล้วนๆเลยนะครับผม ตัวนี้ผมกำลังขยายพันธุ์อยู่นะครับ คิดว่าจะขยายไปบ่อใหญ่ๆนี้นะครับผม ที่ทำไว้ว่าจะเลี้ยงหนู คงจะเป็นเลี้ยงจิ้งหรีด ยังไม่เทพื้นก็เลยยังไม่เอาไป เลี้ยงนะครับ ไก่สามตัวนี้ก็ เลี้ยงอยู่ใน บริเวณนี้ ตั้งแต่เล็กๆ คอยกินเศษ ตั๊กแตนเศษจิ้งหรีด ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชม และกดติดตาม กดไลค์ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ จิ้งหรีดตัวสวยๆเลยครับ ตอนนี้ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชม โรยรสดีลงไปนะครับผมผมว่ามัน อร่อยมากๆเลยนะครับผม ทอดกรอบๆน้ำมันร้อนๆแล้วก็ เอาจิ้งหรีดลงทอดนะครับ กรอบอร่อยครับผม